เรื่องเล่า 3 นาทีสาระดีๆการเงินการคลัง ตอนวิธีปฏิบัติในการจ่ายเงินของส่วนราชการ ตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการเบิกเงินจากคลัง การรับเงิน การจ่ายเงิน การเก็บรักษาเงิน และการนำเงินส่งคลัง พ.ศ. 2562 หลักการจ่ายเงินให้จ่ายผ่านระบบ e-payment โดยมีข้อยกเว้น การจ่ายเงินเป็นเช็คหรือเงินสด ให้กระทำได้เฉพาะกรณีที่มีเหตุขัดข้อง หรือมีความจำเป็นเร่งด่วน ซึ่งไม่สามารถดำเนินการจ่ายผ่านระบบ e-payment ได้ กรมบัญชีกลางจึงออกหลักเกณฑ์ และวิธีปฏิบัติในการจ่ายเงินของส่วนราชการผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ตามหนังสือกระทรวงการคลังด่วนที่สุดที่ กค 0402.2/ว140 ลงวันที่ 19 สิงหาคม 2563 เพื่อเป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2558 เห็นชอบแผนยุทธศาสตร์ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ระบบการชำระเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์แห่งชาติ National e-Payment Master Plan โดยมีแนวทางในการปฏิบัติ ให้ใช้บัญชีเงินฝากธนาคาร กับธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน สำหรับรับเงินงบประมาณและเงินนอกงบประมาณที่ขอเบิกจ่ายจากคลัง เพื่อให้ส่วนราชการจ่ายเงินให้เจ้าหนี้หรือผู้มีสิทธิ์รับเงินที่เป็นข้าราชการ ลูกจ้าง พนักงานราชการ ผู้รับบำนาญ ผู้รับเบี้ยหวัด หรือบุคคลภายนอก ให้จ่ายผ่านระบบ KTB Corporate Online ขอยกตัวอย่างการจ่ายเงินยืมว่ามีวิธีปฏิบัติอย่างไร และมีวิธีการจ่ายเงินอย่างไรนะคะ 1. ต้องทำสัญญายืมตามที่กระทรวงการคลังกำหนด และรับรองว่าจะปฏิบัติตามระเบียบหรือข้อบังคับของทางราชการ และผู้มีอำนาจได้อนุมัติเรียบร้อยแล้ว 2. สัญญาการยืมเงินต้องทำคู่ฉบับ โดยให้ผู้ยืมเก็บไว้1ฉบับ และส่วนราชการเก็บไว้อีก1ฉบับค่ะ 3. เงื่อนไขการจ่ายเงินยืม ให้ยืมเฉพาะเท่าที่จำเป็น ห้ามให้ยืมครั้งใหม่หากยังไม่ล้างเงินยืมครั้งเก่า และการจ่ายเงินยืมเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการในราชอาณาจักรไม่เกิน 90 วัน เว้นแต่ขอตกลงกับกระทรวงการคลัง 4. การจ่ายเงินยืมให้จ่ายผ่านระบบ e-payment โดยผู้ยืมไม่ต้องลงลายมือชื่อผู้รับเงินในสัญญาการยืมเงิน 5. วิธีการคืนเงินยืมเหลือจ่ายให้คืนผ่านระบบ e-payment สำหรับหลักฐานการจ่ายเงิน ให้ออกรายงานการจ่ายเงินจากระบบ e-payment โดยให้ใช้รายงานสรุปผลการโอนเงิน Detail Report กับ Summary Report Transaction History ที่ได้จากระบบ KTB Corporate Online เป็นหลักฐานการจ่าย และเก็บรักษาไว้ให้สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน หรือสตง.ตรวจสอบต่อไปค่ะ ทีนี้มาดูกำหนดการส่งใบสำคัญกันบ้างค่ะว่ามีวิธีการอย่างไร จำง่ายๆค่ะ ทุกกรณีที่ไม่ใช่ค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการ ต้องชดใช้เงินยืมภายในระยะเวลา 30 วัน นับจากวันที่ได้รับเงิน หากเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการ ต้องชดใช้เงินยืมภายในระยะเวลา 15 วัน นับจากวันกลับมาถึงนะคะ สำหรับคำถามวันนี้นะคะ วิธีปฏิบัติในการจ่ายเงินให้จ่ายผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ e-payment ให้แก่ผู้มีสิทธิ์รับเงิน ได้แก่ใครบ้าง คำตอบคือ ข้าราชการ ลูกจ้าง พนักงานราชการ ผู้รับบำนาญ ผู้รับเบี้ยหวัด หรือบุคคลภายนอก รวมทั้งการจ่ายเงินเพื่อชดใช้คืนเงินทดลองราชการด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่กับเรื่องเล่า 3 นาที สาระดีๆการเงินการคลัง ฟังง่ายกระชับได้ความรู้กับกูรูการเงินการคลัง